สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ มาพบกับช่องหมิวชวนทำกินเหมือนเดิม วันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม พศ 2566 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของซอแอนนะคะ ค่ะวันนี้แอนอรดีมางานโฟพระนครกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ FC แฟนคลับแถวกาฬสินธุ์หรือจังหวัดใกล้เคียง วันนี้ตรงกับวันเสาร์วันหยุดนะคะ พอที่จะมีเวลามาให้กำลังใจได้นะ ใครสะดวกก็เดินทางมา ใครที่ไม่สะดวกก็เข้าไปดูไลฟ์สดสำหรับทุกท่านที่เดินทางมาได้รับรองสนุกม่วนหน้างานแน่นอนค่ะ เพราะว่าแอนอรดีเวลาขึ้นเวที ทั้งสนุกร้องเพลงก็เพราะมีมุกตลกขำๆอยู่ตลอดเวลา รับรองได้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ FC แฟนคลับต่างก็ให้กำลังใจ ในเม้นต์บางคนก็บอกว่า ขอให้มีพลังกายพลังใจที่จะสู้กับงานได้ทุกๆอย่าง การทำงานปราศจากอุปสรรคนานาประการ การเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยและราบรื่นทุกๆเส้นทางนะคะ ลูกสาวคนเก่ง แอดก็ขอให้ทุกท่านที่เดินทางไปได้ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะคะ อย่างที่บอกขับรถด้วยความระมัดระวังช่วงนี้อากาศแปรปรวน อาจจะมีฝนฟ้าตก เตรียมร่มไว้ด้วยก็ดีค่ะ มี FC บางท่านก็มีถามมานะคะว่าถ้าจะดูไลฟ์สดดูได้จากที่ไหนสำหรับแอดคือเข้าไปดูในเพจบัสบาสนะคะ จะมีการไลฟ์สดทุกครั้งที่แอนอรดีขึ้นเวทีค่ะ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาจะได้ไม่พลาดข่าวสาร ไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ